สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็พบกับผมนะฮะวันนี้ไม่ได้อัดวิดีโอมานานมากนะครับวันนี้ก็จะพาเจ้าตัวแตงโมสีฟ้านะครับไปหา เสียงไฟถอยนะครับที่มันเป็นสไตล์ญี่ปุ่นนะครับก็ มีพี่ที่รู้จักไม่ใช่รู้จักครับคือเป็นรถหกล้อนะครับผมก็ถามว่าเอ้ยไปซื้อเสียงแบบนี้ที่ไหนครับก็บอกว่าอยู่เพชรบุรีนะครับเดี๋ยวผมจะขี่รถสี่ล้อไปตระเวนหาดูก่อนนะครับว่าจะได้ตามที่ต้องการหรือเปล่านะครับวันนี้ก็นี่เลยนะครับเจ้าสี่ล้อคันนี้นะครับเพิ่งเปลี่ยนล้อมาใหม่นะครับนี่ เสียล้อกระทะนะครับเดี๋ยวมาเจอกันนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปกันเลยนะครับเดี๋ยวว่ากะว่าจะไปล้างรถด้วยนะครับรถจะขึ้นสนิมหน่อยละนะครับมันผุแล้วฮะไปเดี๋ยวเราไปกันครับ เบรกก็ดีทุกอย่าง perfect หมดแล้ว
เธอเดินจากไป เพราะ อะไร ช่วยบอก ให้รู้ที
นี่ครับก็ได้ร้านแล้วครับชื่อว่าร้านพรศักดิ์นะครับ ร้านพรศักดิ์ ก็ตอนนี้ เดี๋ยวผมจะเอารถกระป๋อมาติดเสียงนะครับสไตล์ญี่ปุ่นไม่ใช่ของนอกนะครับก็อยู่ประมาณ600ครับพร้อมค่าติดตั้งด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าฟังเสียงกันนะครับตอนเสร็จแล้วโอเค เดี๋ยวเรามาดู ครับตอนนี้ก็ซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็ ไฟท้ายไฟถอยของผมมันไม่ติดนะครับช่างก็เลยบอกว่าให้ไปหาช่างที่เดินระบบไฟนะครับเดี๋ยวเราไป หาช่าง เดินระบบไฟแล้วก็ทำให้มันเสร็จนะครับเดี๋ยว เราไปกันต่ออีกนะครับคิดว่าแต่จะเสร็จนะแต่ยังไม่เสร็จนะ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปกันต่อครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมมาล้างรถก่อนแป๊บหนึ่งฮะเพราะว่าเป็นปีแล้วยังไม่เคยล้างเลย นะ ก็นี่สภาพรถก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวผมล้างรถเสร็จนะครับเดี๋ยวผมจะไปเดินสายไฟก่อนนะครับ โอเค ตอนนี้ผมล้างรถเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปเดินระบบไฟนะครับ ไปเดินระบบไฟเดี๋ยวเราไปเดินระบบไฟกันนะครับเพราะว่าช่างบอกว่าต้องไปเดินระบบไฟใหม่นะครับเดี๋ยวเราไปดูระบบไฟกันครับ โอเคไปเลย ตอนนี้ก็ถึงนาทีของเดินระบบไฟแล้วครับ เดี๋ยวเรามาดูระบบไฟกันก่อนนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะฮะ นี่ก็ ให้ช่างมืออาชีพมาทำนะครับผมทำไม่เป็นหรอกนะ เพิ่งไปทำมาเมื่อกี้ไปติดรถตัวนี้มานะ ล้อก็เข้ากับสีรถอยู่นะ <laughs> ตอนนี้ก็เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวมาอันนี้ก่อน ก็ประมาณนี้ นะฮะ โอเค เสร็จแล้ว โอเค นะก็เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเราไปจ่ายตังค์กันก่อนนะครับ เดี๋ยวจ่ายตังค์กัน
100 บาทครับพี่
ท่านผู้ชมก็ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ไฟเฟยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะล้อก็ดี นะครับ